ปล่อยทหารราบเลยปล่อยเลย ฟึบเข้าไปเลยฟึบเข้าไปเลย เข้าขวาเลยเข้าขวาเลย ไอ้ ผิดฝั่งไอ้ตัว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนั่นแหละไปไปไป ไปจอร์เนอร์ไปเลยไปเลย ตัวมึงขยับแรงไป นักเรียนมา นิ่งก่อนนิ่งก่อนตัว กางเกงหลุดตูดอีกเอ้ยชีวิต เห็นแล้วส่งสัญญาณมาเห็นแล้วส่งสัญญาณมามือก็ได้ส่งสัญญาณมือ โอเคโอเคตัวส่งสัญญาณมือมาแล้วที่เหลือมาเลย เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว
อย่า
นั่งลงนั่งลงนั่งยองไอ้นี่
ไม่เอานะอย่าใส่อย่าเพิ่งใส่กุญแจอย่าเพิ่งใส่กุญแจลูก
โอเคคุณแม่
เรื่องอะไรนะอธิบายให้ฟังก่อน
คุณแม่ เดี๋ยวจะอธิบายหมายให้ฟังนะ
จ้ะ อย่าทำร้ายลูกฉันนะ
ไม่ทำร้ายอันนี้
มาจากไหนอะเขาไปทำเรื่องอะไร
สืบนครบาลคุณแม่คุณแม่อย่างนี้คุณแม่นั่ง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 ที่แหย่งนั้นก่อน เองชื่ออะไร
ชื่อดีนครับ
ชื่อดีน
ครับ
นะ ไปทำอะไรไว้
ไม่ได้ทำอะไรไว้ครับเรื่องไม่ใช่เรื่องของพี่ ใช่ครับ
แล้วเองเป็นคน กระทำใช่ไหม
ใช่ครับผมก็ทำครับ
ข้อหา ร่วมกันประทุษร้าย เป็นธุระจัดหาบุคคลอายุไม่เกิน 15 ปี โดยใช้ อุบายล่อลวงใช้กำลังประทุษร้าย พรากผู้เยาว์เด็กอายุไม่เกิน 15 ปี ไปเพื่อหากำไรหรือกระทำอนาจารกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกิน 15 ปี โดยการร่วมเพศ อวัยวะเพศ ทวารหนัก หรือช่องปาก หรือการใช้สิ่งอื่น กระทำกับอวัยวะเพศ หรือทวารหนักของผู้อื่นนะครับ
เองจะพูดอะไรก็ได้นะคำพูดหลังจากนี้นะ
ครับ
อาจจะถูกไปใช้บนศาล นะ
ครับ
มีสิทธิ์แจ้งให้ญาติทราบ มีสิทธิ์แจ้งทนายให้ร่วมฟังการสอบปากคำ
ครับ
นะสน.ที่เองจะถูกควบคุมเนี่ยสน.ประชาสำราญ
ครับ
นะแล้วถ้าระหว่างที่เองโดนจับเนี่ยได้รับบาดเจ็บอะไรบอกก็เจ้าหน้าที่
อะไรคุยตรงนี้คุยก่อน